สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่เมืองไพลินใช่ไหมครับ
ครับครับ
อันนี้คุณพี่ชมวยชื่อชมวย
เอ่อชิจันดารา
ชื่อจันดารานี้อ่าเดี๋ยวจะพาชม
ครับ
อันนี้อายุเป็นร้อยร้อยปีเนาะ
เลยเลยปี
ร้อยร้อยปี อันนี้คือกรามช้างนะครับ อายุร้อยร้อยปีนะครับที่ เก็บไว้ตั้งแต่กี่ปี
นี่ลายร้อยเนี่ยลายร้อยปีนี่จริงๆเนี่ย
อันนี้หลายร้อยปีจริงๆอันนี้เป็นของเก่าเลยใช่ไหมครับ
ลายร้อยปีจริง ครับครับ
อืมขายของเก่า อันนี้เป็นที่แทงๆอย่างนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คืออาวุธของคนโบราณนะครับอันนี้อายุหลายๆร้อยปี
ของ
อันนี้คุณพี่ก็มาโชว์
เนี่ยทอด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 เมื่อเนี่ยอาวุธของโบราณเนี่ย
อันนี้คุณพี่ก็มาโชว์เป็นของโบราณนะครับ
อาวุธของโบราณเนี่ยอาวุธของโบราณเนี่ย
อืม อันนี้ของคน
อันนี้อันนี้
โบราณที่เขมร
อันนี้อ่า คนคนสมัยก่อนเวียดนี่นี่นี่
อ๋อ อ๋อ
นี่
ทาแป้งกระจะใช่ไหม
อ่า
อืม อันนี้พี่เป็นคนเขมรเนาะ
คนเขมร
อ๋อ คนเขมรที่นี่เลย
ครับ ครับ
นะฮะ เป็นร้านขายของเก่า
สมัยก่อนคนเขมรคนไทยเหมือนกัน
คนขายของคนไทยเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับอันนี้เราก็มาดูที่
ครับ
อันนี้คือชิ้นก็คือกรามช้างก็คือฟันช้างนะ
ครับ ครับครับ
อันนี้อยู่ในไหนฮะ อยู่ใต้ดินกี่ปีนะอันนี้อายุประมาณ
ครับครับ ร้อยร้อยร้อยปีนะ
อ๋อร้อยกว่าปีนะฮะ อันนี้เราจะให้ผู้ชันอ่าท่านผู้ชมดูนะครับอายุร้อยกว่าปีครับกรามช้างนะฮะ
ครับครับ
โอเค เดี๋ยวลอง closing กล้องดูของแต่ละอย่างนะครับ
ครับครับ
อันนี้คือหินที่เขาใช้ทำอายุโบราณ
อาวุธโบราณ
นี่กรามช้างนะครับ อันนี้งาช้างไม่มีนะวันนี้ อันนี้ก็เขากระทิงสมัยก่อน
ในสมัยก่อน
อืม อันนี้จะเป็นเขากระทิงโหงงมากเลยนะครับโอ้
ครับ
อืม หายากมากเลย อันนี้ในป่าใหญ่ใช่ไหม
ให้ให้ยาก นะครับครับ
เขากระทิง อืมกรามช้างนะครับ คุณพี่
เนี่ยอันนี้ก็สมัยก่อนเนี่ยไอ้กอดมือเนี่ยมือเนี่ยสมัยก่อน
นะ อืมอ๋อไม่เป็นไร อ๋อนี่ก็พวกเหรียญสมัยก่อน
อ่ากัน
อืม
ก่อน
อันนี้งมจากท้องน้ำมาเนาะ
อืม
ให้คุณพี่อืม
ครับ
อันนี้คือร้านขายของเก่านะครับ ของคุณพี่เขาที่ผมได้มาเจอข้างๆทางแล้วได้มาคุยกันนะครับ
ครับ
อันนี้คือ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่เมืองไพลินกรามช้างนะครับ อืม สวยๆนะพี่นะ
สวยจริงๆ
อืม สุขสบายนะ
สุขสบาย
สุขสบาย โอเค กรามช้างนะครับ ประวัติความเป็นมาก็อายุประมาณร้อยปีนะครับแล้วก็ขุดมาจากชั้นใต้ดินนะครับ
ร้อยปี
ขุดก็เจอบ่อพลอยก็เจอนี่เลยงาช้างด้วยกรามช้างด้วยครับ พี่จะเก็บของเก่าไว้
ครับ
นี่เขากระทิงก็อยู่ในป่าใหญ่นะ
ครับ
เทือกเขาในในดงป่าแถวไพลินก็จะมีป่าชุกชุมนะครับ มีพวกสัตว์ป่าอยู่เยอะนะครับ เขากระทิงที่เห็นโอ้งงดีจังฮะ อืมโอเคกรามช้างขอบคุณมากครับขอบคุณเจริญเจริญ
ครับครับคุณครับครับครับขอบคุณเจ
อันนี้อยู่ไพลินเนาะพี่เนาะ
อยู่ไปเล่นอยู่เล่นจริงๆ
อ๋ออยู่ไพลินจริงๆเนี่ยเราเข้ามาในไพลินกัน
จริง
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ๆเนี่ย หากินเนี่ยผมขายแบบนี้ผมเมียผมขายแบบนี้ รวมกันนี่เมียผมขาย
อ๋อลงกัน
นี่ผมขายที่นี่
อืม ขายที่นี่
ครับ
โอเคอ๋อคุณเจริญเจริญครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับบายบาย <laughs> สุขสบาย
อ่าทักทายคนไทยหน่อยดิเป็นภาษาเขมร
ฮะ ภาษาเขมรนะ
อ่า คุยกับคนไทยสบายดีนะ
เออสุขสบาย
อืม
สุขสบายสบายดี
โอเคเอาคุณเจริญเจริญครับ
ขอบคุณจารย์